สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูฮะมีแนวทางนะครับ เลขคำนวณสูตร2ตัวบนนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับเพื่อนๆนะ เป็นสูตรระยะสั้นเอามาให้เพื่อนได้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นสูตรหลัก10ตัวเดียวแล้วก็หลักหน่วยตัวเดียวจับคู่ได้คู่เดียวตรงๆนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็กด ที่จะ นำข้อมูลไปใช้ก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ วิดีโอนี้ จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ เรามาดูสถิติกันฮะเพื่อนๆนะ สถิตินะครับนะ ทีนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ พิจารณาก่อนนะสูตรนี้ สูตรใหม่ก็คือสูตรที่ ยังไม่เคยใช้งานนะครับนะมาใช้งานวันนี้วันแรกเอามาดู นะครับในสูตรหลักสิบนะครับก็จะใช้หลักแสนนะครับ หลักหมื่น10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งบวก1ของที่ นะครับ4บวก4เป็น8 9บวก9ก็เป็น18 8บวก8เป็น6 6ไปบวก4เป็น10 10ไปบวก9ได้19 19บวก1ของที่อ้าว ใช่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย93เป็น27 27ไปบวก93ก็เป็น27 27ถูกต้องนะครับ9บวก4อันนี้ ก็8อันนี้ก็8เอา8บวก18บวก8เป็น10 26 26ไปบวก4เป็น30 30ไปบวก9เป็น39 39บวก1เป็น40 40ให้0ตัวเดียวครับตัวหลัง นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ1บวก1เป็น2นะครับ2ไปบวก9เป็น11 11ไปบวก3เป็น14 14ไปบวก4เป็น18 18ไปบวก5เป็น33ให้3ตัวเดียวตัวหลังนะครับนะ จับคู่เดียวครับเพื่อนๆนะได้0 3พอรอดออก ผลนะครับก็คือ6 0 3นะครับ ก็มานะครับใน2ตัวจับคู่ได้เลยนะครับ ชุดเดียวลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะ ครับเป็นงวดแรก มาดูในงวดที่2นะครับ นะ งวดที่2นะครับ2บวก5เป็น7นะครับ7ไปบวก0ก็ได้7 7ไปบวก14นะครับ7บวก14 7บวก14เป็น31 31ไปบวก1เป็น32นะครับ32 2ตัวตัวเดียว นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ3บวก3เป็น6 6ไปบวก6เป็น12 12บวก12เป็น14 14ไปบวก7นะครับ14บวก7เป็น31 31ไปบวก5เป็น36ให้ตัวหลังครับ ประมาณนะครับ ออก6 2 6นะครับ มา คู่นี้ครับ เป็นงวดที่2มาดูในงวดล่าสุดที่จะใช้กันนี้ครับเพื่อนๆนะ ครับไม่สับสนไม่งงนะครับเพื่อนๆนะบวกตัวเยอะไว้ก่อนนะครับ นะครับบวกตัวเยอะไว้ก่อนนะครับ บวกตัวเยอะนะครับ7บวก7เป็น14 2บวก2เป็น4 14บวก14เป็น18 18ไปบวก1เป็น19นะครับ19บวก19บวก9เป็น28 28ไปบวก9เป็น37นี่ตัวหลังนะครับได้7ในสูตรหลักหน่วยครับ7บวก7เป็น14 14ไปบวก9เป็น23นะครับ23ไปบวก6เป็น29 29ไปบวก7เป็น26 26ไปบวก5เป็น31ให้ตัวหลังตัวเดียวคู่เดียวครับเพื่อนๆนะ ก็คือ71นะครับนะ ก็ รอลุ้นนะครับในของวันที่1 4 6 7นะครับนะ71คู่เดียวนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับก็ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนั้น พิจารณาว่ากันไปตามสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับนะ ถ้าการคำนวณผิดพลาดจากประการใดก็ ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ให้เป็นแนวทางตามไหมครับเพื่อนๆนะกับสูตรคำนวณ2ตัวบน เหลือเพียงเท่านี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ